ช่างโรยตัว ชีวิตแขวนบนเส้นด้ายในวินาทีแผ่นดินไหว ช่างโรยตัวกำลังทำงานอยู่ข้างตึก เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้น ชีวิตเขาแขวนอยู่บนเส้นด้าย แรงสั่นสะเทือน น้ำที่ไหลลงมา และช่วงเวลาที่หัวใจแทบหยุดเต้น ในวินาทีที่ไม่มีใครคาดคิด แรงสั่นสะเทือนทำให้ช่างโรยตัวต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่มีทางเตรียมตัว ช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่เหมือนชั่วโมงแห่งการทดสอบจิตใจและความอดทน จะทำอย่างไรเมื่อชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย อดทน สงบสติ และฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ ช่วงเวลาที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย คงกลายเป็นความทรงจำที่จดจำไปตลอดชีวิต บางชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่ความอดทนและความกล้าหาญจะนำพาเขาผ่านมันมาได้ พังตามบนเส้นด้ายนะ